อำเภอสังขละบุรี ปั๊มน้ำมันแทบแตกวันละ 40,000 ลิตรหายไปไหน ชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อน นายอำเภอลงพื้นที่หาสาเหตุด่วน
จากกรณีที่ทางโลกโซเชียลสังขละบุรี โพสต์สงสัยว่าน้ำมันเชื้อเพลิงหายไปไหนหมดวันละ 40,000 ลิตร เกิดเหตุมา 4 วันแล้ว ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบตามมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวว่าน้ำมันหมดปั๊ม มีรายงานว่าที่สามแยกอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มีปั๊มน้ำมันอยู่ 2 แห่ง แต่ 4 วันที่ผ่านมามีผู้มาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากกว่าปกติ รถที่มาใช้บริการต่อแถวยาวออกมานอกถนนหลวง เพื่อมารอเข้าคิวซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะรถขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเติมน้ำมันเต็มถังทุกคัน
จากเหตุการณ์ดังกล่าว นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี ได้สั่งการให้ปลัดอาวุโส นายจอมไตร ตันติเสวี ปลัดอาวุโสอำเภอสังขละบุรี พันตำรวจเอกไพฑูรย์ ศรีวิไล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบทันที พบปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ในพื้นที่มีอยู่ 2 ปั๊ม จากการตรวจสอบเบื้องต้น ปั๊มทั้งสองแห่งมีใบขออนุญาตขายน้ำมันเชื้อเพลิงถูกต้องตามกฎหมาย พบรถบรรทุกสินค้าขนส่งระหว่างประเทศ ที่จะนำไปส่งสินค้าด่านเจดีย์สามองค์ ที่ส่งสินค้าออกไปประเทศเมียนมา มาเข้าคิวเติมน้ำมันดีเซลเต็มถังทุกคัน จนเป็นเหตุให้ผิดสังเกต และในส่วนของน้ำมันเบนซินร้านค้าตามหมู่บ้านได้ซื้อใส่ถังน้ำมัน 200 ลิตร หรือนำแกลลอนน้ำมันมาใส่กันเป็นจำนวนมาก จากแหล่งข่าวเปิดเผยว่า หลังจากที่รัฐบาลไทยได้มีนโยบายตัดกระแสไฟฟ้า ระบบสื่อสาร น้ำมันเชื้อเพลิง แผงโซลาร์เซลล์ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 โดยห้ามส่งออกโดยเด็ดขาด เพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทา ทำให้ชาวบ้านอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา ได้รับผลกระทบน้ำมันเชื้อเพลิงหมดทุกวันนี้ ได้มีกลุ่มผู้ประกอบการหัวใสใช้วิธีหลบเลี่ยง โดยการให้รถขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเติมน้ำมันในตัวอำเภอสังขละบุรีให้เต็มถัง หลังจากนั้นรถขนสินค้าระหว่างประเทศได้ขับเข้ามาในพื้นที่ลานถ่ายสินค้าในตัวอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา ได้มีการใช้สายยางดูดน้ำมันดีเซลออกจากถังน้ำมันรถ เพื่อนำน้ำมันดีเซลออกไปจำหน่ายต่อในอำเภอพญาตองซูอีกช่วงหนึ่ง